เจ็ด เคล็ดลับที่เจ้าสัวธนินท์ใช้ในการสร้างธุรกิจจนมีสินทรัพย์ เก้าแสนล้านบาทครับ หนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยคงหนีไม่พ้นท่านเจ้าสัวธนินท์แห่งอาณาจักร CP ครับ ท่านเป็นหัวหน้าตระกูลเจียรวนนท์นะครับ กว่าจะมาถึงในจุดจุดนี้เนี่ยมันต้องไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาแน่นอนที่จะมีผู้ชายหนึ่งคนที่มีทรัพย์สินถึง เก้าแสนล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ท่านเจ้าสัวธนินท์ประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วก็แซงหน้าทุกคนแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ วันนี้ผมสรุปมาให้มีอยู่ประมาณ เจ็ด เคล็ดลับนะครับ จากเคล็ดลับที่ท่านมีนับไม่ถ้วนเลยนะฮะว่าท่านใช้อะไรในการสร้างธุรกิจจนเป็นใหญ่ได้ถึงณปัจจุบันนี้นะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับทำธุรกิจด้วยแนวคิดครบวงจรนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย CP เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับแต่ท่านเจ้าสัวเองเนี่ยก็ไปคิดคือไปเอาแนวคิดไปเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาจากอเมริกามาจากต่างประเทศในตอนนั้นนะครับแล้วก็ขยายไปยังการเลี้ยงไก่ไปชำแหละไก่ไปแปรรูปไก่กระจายสินค้าจำหน่ายตัดตัวกลางออกหมดเลยแล้วก็ CP เนี่ยเข้าไปจัดการคนเดียวเป็นแนวคิดธุรกิจแบบครบวงจรนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยแนวคิดธุรกิจแบบนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ innovative มากๆเลยนะฮะก็พอตัดตัวกลางออกไปได้หมดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้นทุนต่ำลงกำไรของธุรกิจก็มีมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยแนวคิดแบบเดียวกันนี้เองเนี่ยท่านก็เอาไปใช้กับธุรกิจอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหมูกุ้งเป็ดแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับทำให้ CP เนี่ยเป็นธุรกิจที่เติบโตมาด้วยการทำธุรกิจแบบครบวงจรมาจนถึงทุกวันนี้ครับแนวคิดที่สองนะครับท่านคิดว่าโลกนี้คือตลาดของ CP ครับซึ่งอันนี้มันจะแตกต่างจากนักธุรกิจของประเทศไทยทั่วๆไปมากเลยนะที่เวลาเราทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าเออตลาดของเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยถูกไหมครับแต่ท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยท่านคิดใหญ่ครับท่านบอกว่าโลกนี้ทั้งโลกคือตลาดของ CP เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับมีการขยายกิจการไปมากกว่า สิบเจ็ด ประเทศ และมีการส่งออกไปมากกว่า สามสิบ ประเทศครับมีกิจการหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอาหารสื่อสารค้าปลีกค้าส่งธุรกิจมอเตอร์ไซค์อย่างอื่นมากมายนะครับแล้วก็ด้วยแนวคิดนี้เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยไม่ต้องยึดติดนะครับว่าจะต้องลงทุนที่ไหนขอให้เป็นตลาดที่เหมาะสมแล้วก็มีขนาดใหญ่เพียงพอนะครับแล้วก็ตลาดนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีคู่แข่งที่แข็งแกร่งอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างรวดเร็วได้ครับ ข้อที่สามนะครับคนเก่งคือทรัพยากรที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับ ตรงจุดนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นคีย์คีย์หนึ่งที่ทำให้อาณาจักรของ CP เนี่ยประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยแกกล้าใช้คนนอกครอบครัวมาทำงานครับคือสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้คนในครอบครัวเนี่ยมาทำงานเพราะว่าคนสมัยก่อนนะเขาจะกลัวเรื่องการคอร์รัปชันกลัวการโกงเงินกลัวการออกไปเปิดแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในยุคนั้นเองเนี่ยท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยท่านไม่กลัวท่านบอกว่าเฮ้ยท่านต้องการจะเปลี่ยนระบบกงสีมาใช้คนนอกทำงานนะครับเพื่อให้คนเนี่ยพอกับการเติบโตของธุรกิจเพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่ใช้แต่คนในครอบครัวเนี่ย คือต่อให้เรามีคนในครอบครัวมากแค่ไหนอะมันก็ไม่สามารถที่จะสู้กับการเอาคนนอกมาทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตของธุรกิจเนี่ยมันจะเติบโตได้เมื่อคุณมีคนที่เพียงพอ ถ้าคนไม่พอธุรกิจมันก็ไม่โต เพราะฉะนั้นท่านเจ้าสัวก็เลยกล้าใช้คนนอกครอบครัวเนี่ยมาทำงานนะครับ นอกจากท่านจะกล้าใช้คนนอกครอบครัวมาทำงานนะครับ ท่านยังมีการดึงตัวคนเก่งจากทั่วโลกเลยนะครับ มาร่วมงานนะฮะ โดยที่ท่านเนี่ยมีหลักการ สาม อย่างด้วยกันในการดึงตัวคนเก่งมานะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องให้อำนาจ สอง ต้องให้เกียรติ และ สาม ต้องให้เงินครับ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยคุณจะไม่สามารถรักษาคนเก่งไว้ในองค์กรได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านเจ้าสัวทำแตกต่างจากคนอื่นเลยนะครับ ก็คือการสร้างโรงเรียนผลิตผู้บริหารครับ ถ้าธุรกิจจะโตได้เนี่ยจะต้องมาจากการมีคนเพียงพอก่อน มีผู้บริหารเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยสร้างโรงเรียนผลิตผู้บริหารขึ้นมาชื่อว่าปัญญาภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เองเนี่ยท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยก็เป็นผู้ดูแลเองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วก็มีการให้เงินทุนแก่นักเรียนไปลองทำธุรกิจไม่ต้องกลัวขาดทุนนะถ้าผิดก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ แล้วเขาก็เชื่อว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยจะสามารถสร้างคนเก่งที่เพียงพอได้นะครับ แล้วก็คนเก่งหนึ่งคนเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจได้เป็นแสนล้าน เพราะนั้นมันคุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆครับ ข้อสี่นะครับท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยเวลาทำธุรกิจเนี่ยท่านจะคิดต่างเสมอนะครับในมุมที่สมมุติตอนนั้นเองเนี่ยท่านเนี่ยมีการให้ CP นะครับไปขอใบอนุญาตการลงทุนในประเทศจีน ซึ่งได้ใบอนุญาตเบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถือว่าเป็นบริษัทต่างชาติรายแรกเลยนะครับที่เข้าไปลงทุนในประเทศจีนนะก็คือตอนนั้นเนี่ยทันทีที่จีนเปิดประเทศ CP ก็รีบเข้าไปเจรจาลงทุนเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยต่างชาติประเทศอื่นๆนะครับไม่มีใครกล้าเข้าไปลงทุนในประเทศจีนนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยท่านเจ้าสัวเนี่ยคิดต่างนะครับกล้าที่จะลงทุนเข้าไปในประเทศจีนนะครับ CP จะไม่รอให้จีนพร้อมนะแต่จะเข้าไปสร้างความพร้อมให้กับประเทศจีนครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบระดับใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างจากนักธุรกิจธรรมดาที่หวังแต่จะเอากำไรอย่างเดียวหวังแต่จะกอบโกยแต่ไม่สร้างอะไรเลย ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์เทียนอันเหมินเกิดขึ้นนะครับบริษัทต่างชาติเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บโอ้โหประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแล้วมันมีการเกิดเหตุการณ์โอ้โหฆ่ากันยิงกันอะไรอย่างนี้เป็นการประท้วงนะฮะก็ทำให้บริษัทต่างชาติประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยถอยออกจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ย CP เป็นหนึ่งในบริษัทที่ไม่ถอยออกจากประเทศจีนนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าธุรกิจเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับใจครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าซาบซึ้งมากแล้วก็มันเป็นเหมือนกับการทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยเห็นว่าเวลาที่คุณลำบากเนี่ยนะ ผมยังอยู่กับคุณ ข้อที่ห้านะครับค้าขายกำไรน้อยแต่ถ้าขายได้มากก็คือกำไรมากครับกำไรน้อยขายได้มากเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะกำไรน้อยนะนึกภาพออกไหมฮะคือคุณอาจจะกำไรไม่เยอะนะแต่ถ้าคุณขายสินค้าในวอลลุ่มในจำนวนเยอะๆจำนวนมากๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะกำไรมากได้นะครับซึ่งในสมัยอดีตเองเนี่ยผมต้องบอกว่าการทำการค้าหรือการทำธุรกิจเองเนี่ยหลายๆคนมักจะไปมุ่งที่กำไรว่าเฮ้ยทำยังไงให้ขายของเนี่ยมีอัตรากำไรสูงสุดขายของหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอาจจะต้องได้กำไรเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเอาเอาให้เต็มที่เก้าสิบบาทไปเลยนะครับแต่ท่านเจ้าสัวธนินท์แกคิดต่างแกบอกว่าเฮ้ยขายของเนี่ยไม่ต้องกำไรเยอะนะแต่คุณต้องขายให้เยอะเข้าไว้ นะครับขายให้เยอะไปเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้กำไรของคุณเนี่ยก็จะขึ้นมาเยอะเองนะครับข้อหกนะครับเวลาศึกษาอะไรเนี่ยจะต้องศึกษาให้ลึกซึ้งแล้วก็ไม่มองอะไรด้านเดียวนะครับท่านเจ้าสัวธนินท์เนี่ยมีการไปเจรจาธุรกิจ นำธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น มาจากอเมริกานะครับตอนนั้นเองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเอาเซเว่นมาในประเทศไทยโอ้แต่ว่ากำลังซื้อของคนไทยอ่ะมันต่างจากอเมริกามากนะคนไทยเนี่ยมีรายได้ต่ำแต่ท่านเจ้าสัวเนี่ยแกคิดต่างนะแกบอกว่าแม้คนไทยจะมีเงินใช้จ่ายน้อยนะแต่ว่าการอยู่อาศัยของคนไทยเนี่ยไม่เหมือนอเมริกาครับคนไทยเนี่ยเน้นอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นในพื้นที่ที่เจริญแล้วนะครับมันจะแตกต่างจากในอเมริกาที่มีการกระจายกันอยู่ห่างๆกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยมองว่าถ้าในอเมริกานะมีคนเข้าร้านหนึ่งคนนะครับ ในคนไทยเนี่ยในพื้นที่ใกล้กันพื้นที่ขนาดเดียวกันนะจะมีคนเข้าร้านถึงสิบคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นแม้คนไทยรายได้น้อยเนี่ยแต่จำนวนเยอะกว่าในจำนวนพื้นที่ขนาดเท่าๆกันนะครับมันก็จะทำให้ยอดขายของ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะไม่แพ้ยอดขายในอเมริกาเลยเพราะว่ามีคนเข้าเยอะขึ้นลักษณะจะคล้ายๆกับวิธีการทำธุรกิจที่แนวคิดของท่านในการเลี้ยงไก่ก็ตามให้มัน volume เยอะหรือว่าขายของเนี่ยเอากำไรไม่ไม่เยอะนะแต่ว่าขาย volume เยอะๆนะครับลักษณะคล้ายๆกันเลยนอกจากเรื่องความหนาแน่นของคนไทยนะครับก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือต้นทุนครับต้นทุนเรื่องพื้นที่แล้วก็ต้นทุนของแรงงานเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยถูกกว่าอเมริกามหาศาลมากเลยนะครับพอมาผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยสามารถทำให้ธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ท่านเอาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะมีกำไรได้นะครับในประเด็นนี้เองเนี่ย เป็นประเด็นที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าเมื่อคุณคิดต่างคิดในอีกมุมมองหนึ่งนะครับแล้วก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยไม่กล้าทำมาก่อนเนี่ยโอกาสดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเสมอเพราะว่าเราเข้าไปในธุรกิจนั้นก่อนที่จะมีใครมามองเห็นครับข้อเจ็ดนะครับ เป็นชื่อหนังสือของท่านนะฮะความสำเร็จดีใจได้วันเดียวความล้มเหลวก็เสียใจแค่วันเดียวเหมือนกันท่านบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะเหนือฟ้ามันจะมีฟ้าอยู่เสมอนะครับเพราะนั้นคุณจะต้องพยายามที่จะศึกษาค้นคว้าสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็มองหาสิ่งที่ดีที่สุดตลอดเวลานะครับมันก็เลยทำให้วันนี้เองเนี่ยนะครับจากคนเลี้ยงไก่นะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับก็กล้าที่จะมาทำธุรกิจค้าปลีก เซเว่น อีเลฟเว่น มาทำธุรกิจค้าส่งมาทำโลตัสมาทำแมคโครมาทำเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทรูนะครับเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยนะที่ท่านได้มาในวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะล้มเหลวก็ได้เป็นที่มาของคำว่าความสำเร็จดีใจได้วันเดียวพรุ่งนี้ไปทำงานต่อครับ นอกจากความสำเร็จนะครับก็จะมีความล้มเหลวด้วยที่ว่าเฮ้ยการล้มเหลวไปแล้วเนี่ยกลุ้มใจไปก็ไร้ประโยชน์นะครับก็ต้องกลับมาทบทวนว่าเฮ้ยทำไมถึงล้มเหลวแล้วก็เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับเราเนี่ยเป็นคนนะครับไม่ใช่เทวดานะฮะผิดพลาดได้แก้ไขได้นะฮะแต่อย่าผิดพลาดครั้งใหญ่จนล้มละลายเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนะครับท่านก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนะครับก็อยากให้เตรียมตัวนะครับตอนดีเนี่ยอย่าเหลิงนะครับตอนเจ็บก็อย่าท้อแล้วก็อย่าตายนะครับเมื่อยังดีอยู่ก็ให้เตรียมตัวรับวิกฤตนะครับเมื่อเจอวิกฤตก็อย่าท้อและให้มองหาโอกาสหาลู่ทางที่จะผงาดหลังจบวิกฤตครับและนี่คือบทเรียนและความคิดในการทำธุรกิจของท่านเจ้าสัวธนินท์ชายผู้มีทรัพย์สินมากกว่า เก้าแสนล้านบาทในประเทศไทยครับ